นะครับ นี่ก็คือ นะครับ ก็มีทั้งคนหาปลาคนซื้อปลาไปในเวลาเดียวกันนะครับ ก็คือ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาอะไรเขาเรียกปลาขาว
เราเพิ่งขึ้นใหม่ๆเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกปลาขาวใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ขายโลจักบาท
50 บาท
50 บาท โอ้
เอาไหมคะ นี่เพิ่งขึ้นมาเลย
มาทำข่าว
อ๋อ
นะครับ อยู่ไกลเดี๋ยวกลับไปปลาเน่าพอดีดิ เดี๋ยวมาขึ้นมา อันนี้มาจากไหนครับนี่ก็อยู่แถวปากช่องนี่แหละ โอ้แล้วราคาเป็นไงพอได้ไหม ราคานี้ พอได้อยู่เนาะโอ้ก็ช่วยอุดหนุนกันเนาะทั้ง
ค่ะ
ผู้ซื้อแล้วก็ อันนี้มาจากไหนนี่มาทั้งครอบครัวเลยละวันนี้
โอ้มาคลองไผ่นี่ค่ะ อยู่คลองไผ่
เนี่ย
ค่ะ
หัวไผ่ฝั่งขนุนเลยเนี่ยโอ้
ค่ะ
แล้วแฟนก็คนลงขายแล้วก็คือ
จ้ะ
มาขายแล้ว มาตั้งแต่วันแรกเลย
มาแต่วันที่ทำเอง
แล้วเป็นไงแล้วเป็นยังไงมั่ง
ก็ดี
พอได้ไหมมีพอได้ไหม
พอได้ค่ะ
เนาะ
พอหาขายได้
ก็แต่ส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้ก็จะ
ก็โควิดเนาะจะไปทำอะไร
โอ้แล้วไอ้พวกปลานิลพวกอะไรพวกนั้นได้ไหม
ไม่ค่อยถูกหรอกค่ะ
ก็ได้บ้าง เนี่ย
หนูโซนมากจะได้ปลาน้อย
โอ้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาน้อยนะครับ นี่ท่านผู้ชมนะครับ นี่ตัวน้อยก็มีนะครับ อันนี้เขาเรียกปลาขาว ไม่ใช่ปลาหางแดงใช่ไหม
ปลาหางแดงเอาไปหมดแล้วค่ะ
โอ้ก็จะมีส่วนในส่วนของปลาหางแดงที่มันจะลงมากับ น้ำแดงนะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็จะยังจะเป็น นักท่องเที่ยวนะครับ
ใหม่เลยพี่
เดี๋ยวเราจะไปดูทางนี้กันบ้างนะครับ
ปลาขาว
อันนี้จะเป็นทุ่งหญ้านะครับเพื่อเมื่อก่อนก็จะนะครับ ก็จะเป็นทุ่งหญ้าที่ เอารถมาจอดแล้วก็ไปหาปลาก็คือทั้งหมดนี่ก็คือ นะครับ มาให้จับฟรี นะครับ ซึ่งกรมประมงไม่ได้คิดตังอะไรนะครับ ก็จะมีนะครับ เนี่ยก็จะเตรียมอุปกรณ์หาปลาหาไปกินหาไป นะครับ <coughs> ก็สามารถมา แวะมาเที่ยว นะครับ อย่างไรแล้วผมฝากนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ฝากไว้นิดนึงในเรื่องของขยะนะครับ หากมาแล้วท่านใดนะครับ ที่ก็ให้นำขยะใส่ถุงกลับไปด้วย เพราะตรงนี้นะครับจะเป็นเขตพื้นที่ของกรมชลประทาน แล้วก็เนื่องจากว่าจะไม่มีหน่วยงานเข้ามารับผิดชอบ เนื่องจากว่านะครับทางกรมชลประทานนี้ก็นะครับทางอบตนี่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างนี้ไงก็ฝากกันเรื่องของรักษาความสะอาด เราก็จะได้อยู่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนักข่าวบ้านนอกรายงานจากบริเวณท้ายเขื่อนลำตะคองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ โอ้ครับท่านผู้ชมดูนะครับไอ้ยอตรงนี้ก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ เนื่องจากว่าอย่างนี้เราก็จะย้ายไปตามจุดต่างๆนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่ายอเคลื่อนที่นะครับ หากเราที่ว่าไปยืน อยู่ในน้ำแล้วก็ไปยกเนี่ย ก็จะอาจจะได้ปลาไม่เท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกว่าจะเป็นการยกยอเคลื่อนที่นะครับอันนี้ครับเสร็จแล้วไปแล้วนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วก็จะขยับไปแต่ละจุด ยกเสร็จแล้วก็จะขยับไปแต่ละจุด นี่คือนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับของ อีกหนึ่งอาชีพนะครับของการหาปลานะครับที่รู้จักดัดแปลง แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาเครื่องมือทำมาหากินนะครับเพื่อ นะครับเป็นการพัฒนาเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ายอเคลื่อนที่นะครับ ยกยอเคลื่อนที่นะครับ ดูแล้วไปเข้าไปถึงนู้นนะจะสามารถเคลื่อนย้ายยอเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดต่างๆ ที่เรามองคิดว่าน่าจะเป็นทำเลของที่ปลาอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งบริเวณท้ายเขื่อนลำตะคองนะครับ ที่นักข่าววันนอกได้ลงพื้นที่ในวันนี้นะครับก็ได้มาพบกับ หลากหลายบรรยากาศนะครับ ในช่วงของสายๆนะครับของวันอาทิตย์นะครับ ซึ่ง หลาย ๆ ท่านก็มาหาปลา หนึ่งไม่ได้มาหาปลาเป็นอาชีพ แต่ว่าไปมาหาปลาเนื่องจากว่าชอบกินปลาแล้วก็ มาหาปลาก็คือได้ก็เอาไปแจกจ่ายพี่น้องเพื่อนฝูง แล้วก็คือถือโอกาสมาพักผ่อนด้วย แล้วก็นี่อีกครอบครัวหนึ่งที่เดินทางมาจากในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาก็คือ นะครับพานะครับลูกๆนะครับ ก็ถือว่ามาพักผ่อนด้วย แล้วได้ปลาเยอะไหมพี่แฟนลงหาปลา ก็พอได้ไหม ขายด้วย ส่วนหนึ่งก็เอากินด้วย แล้วก็กลับนี่ก็คือเอาถ้าได้ปลาก็จะกลับไปบ้านด้วย ผมว่าไปฝากทางบ้านนั้นด้วยวันนี้ก็จะกลับแล้วมาอยู่กี่วันแล้วครับเนี่ย
มาวันนี้วันที่3
มา3 วันนะครับ จากตัวเมืองนครราชสีมานะครับ นี่ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งนะครับของหลัง ของบุคคลหลากหลายสาขาอาชีพนะครับ ในช่วงของ เศรษฐกิจที่เรานะครับทรุดตัวลง เพราะโควิด -19 เข้ามาระบาดในพื้นที่นะครับ วันนี้ก็นะครับพามานะครับพามาชมแล้วก็หลาย ๆ ท่านที่มาหาปลาในนี้ก็หลาย ๆ นะครับ ก็ถือโอกาสมาขายของด้วยไปเลยนะครับ อย่างน้อยก็คือพอมีรายได้เขามาบ้างนะครับ กว่าที่กว่าจะมานะครับมาหาปลาอย่างเดียวนะครับ เพราะเนื่องจากว่าของมันอยู่ในน้ำเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ท้ายเขื่อนลำตะคองนะครับ กับนักข่าวบ้านนอกครับ